เราจะมาลองดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ หาอุณหภูมิผสมของแก๊ส จากตัวอย่างที่ 6 หน้า 37 นะครับ เขาบอกว่าฮีเลียม 1 โมลนะครับ <coughs> อุณหภูมิ 300 เคลวิน ผสมกับแก๊สอาร์กอน 3 โมลที่อุณหภูมิ 400 เคลวิน แก๊สผสมจะมีอุณหภูมิเท่าใดนะครับทบทวนเกี่ยวกับทฤษฎีนะครับ ก็คือเรามีแก๊สฮีเลียมนะครับ ที่มีจำนวน 1 โมล อุณหภูมิอยู่ที่ 300 เคลวินนะครับ มาผสมกับแก๊สอาร์กอนนะครับ ซึ่งมีจำนวนโมลเท่ากับ 3 โมล แล้วก็มีอุณหภูมิอยู่ที่ 400 เคลวิน การที่เราจะเอาแก๊ส 2 อันมาผสมกันนั้น เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับ โดยพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก่อนผสมนะครับ จะมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ที่เกิดขึ้นหลังผสมแล้วนะครับ ทีนี้ก่อนผสมเนี่ย แก๊สมันแยกเป็น 2 ชนิดนะครับ ก็คือฮีเลียมกับอาร์กอน มาดูพลังงานจลน์ของแก๊สฮีเลียมก่อนนะครับ ปริมาณที่เขากำหนดมาให้มีจำนวนโมล แล้วก็อุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ดังนั้นแล้วเนี่ย เราก็เลือกใช้สูตรที่เกี่ยวข้องกับโจทย์ให้มานะครับ ถ้าเกิดใครยังจำสูตรไม่ได้นะครับ เรามาทบทวนสูตรกัน พลังงานจลน์ของแก๊สนะครับ มีค่าเท่ากับ 3 ส่วน 2 PV นะครับ แล้วก็มีค่าเท่ากับ 3 ส่วน 2 N เล็ก RT 3 ส่วน 2 N ใหญ่ KBT นะครับ เราก็เลือกใช้สูตรที่เกี่ยวข้องกับข้อนี้ ก็คือสูตรที่2นะครับ สารสีเขียวนะครับ ก็จะมีพลังงานจลน์เท่ากับ 3 ส่วน 2 N 1 R T 1นะครับ บวกกับสารสีฟ้านะครับ มีพลังงานจลน์ 3 ส่วน 2 N 2 R T 2แล้วมันก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์นะครับ หลังจากที่ผสมแล้วนะครับ ก็คือ 3 ส่วน 2 N รวมนะครับ คูณกับค่าคงตัวของแก๊สคูณอุณหภูมิผสม ทีนี้ 2 ฝั่งนะครับ มีค่าคงที่เหมือนกันก็คือ 3 ส่วน 2 แล้วก็ค่า R แล้วก็หารกันไปได้เลย จากนั้นนะครับฝั่งก่อนผสมก็จะมี n1 T1 บวกกับ n2 T2 นะครับ เมื่อผสมแล้วเนี่ยจะได้ n รวมคูณกับ T ผสม ข้อนี้ค่อยหาอุณหภูมิผสมนะครับ เราก็ย้ายข้างนะครับ เอาจำนวนโมลรวมนะครับ ไปหารฝั่งนี้ ก็จะได้ n1 T1 บวก n2 T2 ทั้งหมดนี้นะครับหารด้วยจำนวนโมลรวม ซึ่งตามทฤษฎีแล้วเนี่ยจำนวนโมลรวมนะครับจะมีค่าเท่ากับ n1 บวก n2 แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ n1 เท่ากับ 1 โมล บวก n2 เท่ากับ 3 โมลนะครับ ก็จะกลายเป็น 4 โมลนั่นเอง แล้วก็แทนค่านะครับ n1 เท่ากับ 1 โมล อุณหภูมิ T1 300 เคลวิน บวกกับ n2 3 โมล อุณหภูมิ T2 400 เคลวินนะครับ แล้วก็หารด้วยจำนวนโมลรวมนะครับ ก็คือ 4 โมลครูจะให้นักเรียนคำนวณนะครับ ข้อนี้ 30 นาที ที่อุณหภูมิผสมหน่วยจะเป็นอะไร นักเรียนก็ดูหน่วยนะครับ หน่วยของ 1 บวก 3 ตัวนี้นะครับ 1 กับ 3 ตัวนี้มีหน่วยเป็นโมล ดังนั้นด้านบนเนี่ยมีหน่วยเป็นโมล คูณกับอุณหภูมิในหน่วยเคลวิน ส่วนด้านล่างนะครับก็มีหน่วยเป็นโมล โมลด้านบนกับโมลด้านล่างก็หารกัน ดังนั้นสุดท้ายนะครับ อุณหภูมิจะได้หน่วยเป็นเคลวินนะครับถ้านักเรียนคำนวณถูกนะครับ นักเรียนจะได้อุณหภูมิผสมนะครับ เท่ากับ 375 เคลวินนั่นเองนะครับต่อมานะครับเราจะมาดูข้อ 7 นะครับ ข้อ 7 อยู่ในหน้า 37 เขาบอกว่าถ้าเกิดเรานำแก๊สออกซิเจน ปริมาณ 2 โมล อุณหภูมิ 40 องศาเซลเซียส มาผสมกับแก๊สไฮโดรเจนนะครับที่อุณหภูมิ 10 องศาเซลเซียส จะต้องให้ได้แก๊สผสมนะครับที่มีอุณหภูมิ 2 198 เคลวินพอดี ถามว่าเราจะต้องใช้แก๊สไฮโดรเจนกี่โมเลกุล ข้อนี้เขาให้หาจำนวนโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ เราก็มาวิเคราะห์โจทย์ว่าโจทย์มีอะไรบ้าง เราจะมาวิเคราะห์แก๊สออกซิเจนก่อนนะครับ ว่าแก๊สออกซิเจนมีอะไรมาบ้าง แก๊สออกซิเจนนะครับ มีจำนวนโมลนะครับ N1 เท่ากับ 2 โมล มีอุณหภูมิ T1 นะครับ เท่ากับ 40 องศาเซลเซียส แต่เราต้องทำให้เป็นเคลวินนะครับ ก็บวกด้วย 273 ก็ได้เท่าไหร่เอ่ย 3บวก0ได้ 3 4บวก7ได้ 11 ใส่1ทด1นะครับ ก็เป็น 313 เคลวิน นี่คืออุณหภูมิของแก๊สออกซิเจน อันนี้คือข้อมูลของแก๊สออกซิเจนทั้งหมดนะครับ ต่อมาเป็นข้อมูลของแก๊สไฮโดรเจน แก๊สไฮโดรเจนนั้นเขาบอกว่าจะต้องมีอุณหภูมิเริ่มต้นนะครับ T2 เท่ากับ 10 องศาเซลเซียส เปลี่ยนให้เป็นเคลวินก็บวกด้วย 273 นะครับ ก็จะได้ 283 เคลวิน และเมื่อผสมกันแล้วนะครับ จะได้อุณหภูมิ 298 เคลวิน ตัวนี้จะเป็นอุณหภูมิผสมนะครับ เท่ากับ 298 เคลวิน และเขาถามว่าจะต้องใช้จำนวนโมเลกุลเท่าไหร่นะครับ ไฮโดรเจนเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดกี่โมเลกุล หาจำนวนโมเลกุลเป็นไหมเอ่ย เราสามารถหาจำนวนโมเลกุลได้จากจำนวนโมลก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็จะให้เราใช้จำนวนโมลอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยจำนวนโมเลกุลนะครับ ก็เลยสามารถหาได้จากการเอาจำนวนโมลนะครับ คูณกับเลขอะโวคาโด ทีนี้แปลว่าเราต้องมาหาจำนวนโมลรวมนะครับ ถึงจะได้แทนค่าลงไปในสูตรนี้ ทีนี้โจทย์เขาให้มาเนี่ยเขาให้มาแค่จำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนนะครับ ยังเหลือจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนที่ยังไม่มี งั้นข้อนี้นะครับเราจะต้องไปหาจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนก่อน เราจะหายังไงนะครับ เราก็ใช้ทฤษฎีการผสมกันของแก๊สนะครับ ซึ่งเราได้สูตรมาแล้วเนาะ ก็คือแก๊สตัวที่1นะครับ ข้อมูลของแก๊สตัวที่1เนี่ยรวมกับข้อมูลของแก๊สตัวที่2แล้วก็จะได้เป็นแก๊สตัวที่3นะครับ ก็คือแก๊สผสมกันนั่นเอง เราก็จะใช้สูตรนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องการหาคือตัวไหนเอ่ย คือตัวนี้นะครับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจน คือสิ่งที่เราต้องการหา นั้นเราก็ย้ายค่านะครับ เพื่อให้ได้ค่าตัวนี้ออกมานั่นเอง แทนค่าก่อนก็ได้นะครับ จำนวนโมลของแก๊สออกซิเจนนะครับ N1 มีค่าเท่ากับ 2 คูณอุณหภูมิ 313 เคลวิน บวกกับ N2 เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับ ติดไว้ แต่รู้ว่าอุณหภูมิของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ เท่ากับ 283 เคลวิน มีค่าเท่ากับ จำนวน โมลรวมนะครับจำนวนโมลรวมก็คือเอา n 1บวกกับ n 2นะครับ คูณกับอุณหภูมิผสม ซึ่งโจทย์บอกแล้วว่าอุณหภูมิผสมเท่ากับ298 เคลวิน จากนั้นเราก็คูณตัวเลขนะครับ แล้วก็คูณตัวเลขเข้าไป2คูณ313ก็ได้6 2 6 6 2 6บวกกับนะครับ283คูณ n 2มีค่าเท่ากับนะครับ ตัวนี้ n 1เราแทนค่าเข้าไปได้เลยนะครับก็คือ2 2คูณกับ298นะครับ2 8เป็น16ใส่6ทด1 2 9 18เป็น19ทด1 2 2เป็น4เป็น5บวกกับ298 n 2นะครับจากนั้นเราก็ย้ายข้างเอา n 2ไปไว้ด้วยกันนะครับ ก็จะกลายเป็น298 n 2ลบกับ283 n 2มีค่าเท่ากับ626ลบ560 596นะครับ จากนั้น ครูจะให้นักเรียนนะครับ คำนวณตัวเลขอีกนะครับสุดท้ายนะครับจะได้ n 2เท่ากับเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ายังไม่ใช่คำตอบนะครับให้ลองคำนวณดูก่อน ได้เท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ลบกันได้ 30 ใช่ไหม ได้ 30 นะครับ ส่วนตัวนี้ลบกันนะครับได้ 15 n 2 แล้วก็ย้ายข้างเนาะ เอา 15 ไปหาร 30 ฝั่งนี้ 30 หาร 15 ก็เหลือ 2 นะครับ ดังนั้นเราจะได้ n 2นะครับ ก็คือจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนเนี่ยเท่ากับ 2 โมลนั่นเอง จากนั้นเราก็เอาจำนวนโมลนะครับ ไปคูณกับเลขอะโวคาโดเพื่อให้ได้จำนวนโมเลกุลนะครับ จำนวนโมเลกุลของแก๊สไฮโดรเจนนะครับ มีค่าเท่ากับจำนวนโมลของแก๊สไฮโดรเจนที่หามาแล้วได้ 2 โมลเนี่ย คูณกับเลขอะโวคาโดนะครับ ก็แทนค่าลงไปก็เป็น 2 คูณเลขอะโวคาโด 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุลนะครับ คูณออกมาก็จะได้เท่าไหร่เอ่ย 2 2 เป็น 4 นะครับ 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 6 ได้ 12 ก็เป็น 12.04 คูณ 10 ยกกำลัง 23 นะครับ ตอบหน่วยเป็นโมเลกุลนั่นเองนะครับ